สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับในคลิปนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับสำหรับในคลิปเก่านะครับก็ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเพราะว่าเทมเพลตนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มเขาได้เปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับทั้งหน้าต่างรูปแบบอะไรต่างๆนะครับ คลิปเก่าเนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็คือถ้าดูไปเนี่ยอาจจะงงนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปขั้นตอนการสมัครสมาชิก นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับดูคลิปนี้จบสมัครเป็นแน่นอนนะครับง่ายๆครับไม่ยุ่งยากเต็มที่ก็ประมาณสามนาทีนะครับเสร็จนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็เข้ามาที่ช่อง YouTube นะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ลิงก์ครับผม พอกดไปที่ลิงก์นะครับอ่าก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับอ่า เราก็ไปที่คำว่า create free demo account นะครับ ตรงนี้นะครับที่มันเขียนว่า create free demo account นะครับเราก็คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็ใส่อีเมลของเรานะครับในช่องแรกตรงนี้นะครับ อีเมลที่เราใช้งานนะครับเป็นอีเมลของเรานะนะครับใส่เข้าไปนะครับพอใส่เสร็จก็ติ๊กถูกต้องตรงช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับพอติ๊กแล้วก็กดยืนยันตรงนี้นะครับผม พอกดยืนยันนะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกให้ไปคลิก your email นะครับก็คือเขาส่งอีเมลไปให้เราแล้วนะครับให้เราไปคลิกอีเมลนะครับที่เขาส่งให้เรานะครับ หน้าตาอีเมลที่เขาส่งมาให้ก็จะประมาณนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับมันจะมีคำว่า verify my email ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับตรงคำว่า verify my email ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับก็จะมาหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับให้ใส่ประเทศไทยนะครับอันที่สองก็ใส่ประเทศไทยนะครับตรงลูกศรลงตรงนี้ กดเข้าไปครับมันจะมีให้เลือกประเทศอยู่ให้เลือกประเทศไทยประเทศไทยนะครับพอเลือกครบแล้วนะครับก็คลิก next ไปเลยนะครับผม พอคลิก next มานะครับหน้านี้เขาบอกว่าให้คุณตั้งค่ารหัสผ่านของเรานะครับรหัสผ่านเอาที่เราจำได้นะครับแล้วก็รัดกุมนะครับ รหัสผ่านให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตัวเลขขั้นต่ำรวมกันทั้งหมดแปดตัวขึ้นไปนะครับตัวแรกภาษาอังกฤษต้องเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับตามด้วยตัวพิมพ์เล็กนะครับแล้วตามด้วยตัวเลขนะครับพอใส่ตั้งค่ารหัสผ่านของเราแล้วนะครับก็กด start trading ได้เลยนะครับ พอกด start trading แล้วนะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับหน้านี้เขาก็จะแนะนำอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เราก็กด next ไปเรื่อยๆเลยนะครับกด next ไปนะครับ พอกด next ไปก็ตรงนี้มันก็จะเด้งบอกอ่าเกี่ยวกับบัญชีตรงนี้ก็กด next ไปนะครับ เด้งมาตรงนี้ก็กดโอเคนะครับผม พอเสร็จแล้วก็จะอยู่หน้านี้ครับ พออยู่หน้านี้นะครับ ต่อไปให้เรามาคลิกตรงคำว่า Demo ตรงนี้นะครับ มีลูกศรอยู่ตรงนี้คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ มาคลิกคำว่า Real ตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงคำว่า Real ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับผม พอคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นคำว่า Real แล้วนะครับ พอเปลี่ยนเป็นคำว่า Real เสร็จ ให้เรามาคลิกที่คำว่า Cashier นะครับ ตรงนี้นะครับ Cashier พอคลิกคำว่า Cashier นะครับ เขาก็จะถามเรานะครับว่าเราจะใช้สกุลเงินอะไรในการเทรดนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วเราใช้ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ยู เอส ดี ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกอันนี้ไปได้เลยนะครับ พอคลิก ยู เอส อ่า ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดี ตรงนี้เสร็จนะครับ ก็คลิก Next ไปเลยนะครับ นะครับผม คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Next ไปเลย ต่อไปนะครับ เขาถามว่า first name last name นะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ เบอร์โทร เราก็ใส่ไป ชื่อจริงนะครับ ภาษาอังกฤษ นามสกุลจริง ภาษาอังกฤษ วันเดือนปีเกิดนะครับ ติ๊กตรงตารางเล็กๆ ตรงนี้สี่เหลี่ยมนะครับ เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ สมมุติ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง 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 นะครับ เราก็ใส่ เก้า ห้า หนึ่ง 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 ไปเลย ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ เพราะว่าเขามีบวก หกหก ให้แล้วนะครับ พอกรอกทั้งหมด สี่ ช่องนี้ครบแล้วนะครับ กด Next ไปได้เลยครับผม พอกด Next ไปแล้วนะครับ เขาจะก็จะถามตรงนี้นะครับ first line นะครับ of address นะครับผม ก็เป็น ไอ ดี line นะครับ หรือว่าใส่เป็นชื่อจริงเราก็ได้นะครับ ชื่อจริงนะครับ ใส่ชื่อจริงไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายๆ ไม่ไม่ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ใส่ชื่อจริง ชื่อจริงไปเลยก็ได้นะครับ City นะครับ ก็คือเมืองนะครับ แล้วก็ ประเทศนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ พอกรอกครบแล้วนะครับ zip code ตรงเนี้ย ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม ไม่ต้องใส่ก็ได้ พอกรอกครบแล้วก็กด Next ไปได้เลยนะครับผม พอกด Next มาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่ามีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ สองช่องตรงนี้นะครับ ให้ติ๊กถูกต้องทั้งสองช่องนะครับ พอติ๊กถูกต้องทั้งสองช่องแล้วกด add account นะครับผม พอกด add account เสร็จแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ก็กดคำว่า deposit ไปนะครับ อพอกด deposit เสร็จนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการฝากเงินแล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะฝากเงินเลยนะครับ ก็สามารถฝากได้เลยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่อยากจะฝากนะครับ ตอนนี้ก็สามารถล็อกอินเข้าใช้งานเข้าสู่ระบบได้ปกติแล้วนะครับ หรือจะฝากเลยนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ Deposit ตรงช่องแรกนะครับ ช่องอื่นนี้จะไม่ใช่นะครับ ช่องอื่นนี้จะเป็นพวกเหรียญดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋า wallet ต่างๆนะครับ เป็นช่องแรกตรงนี้นะครับ ที่มัน มีรูปธนาคารเนี่ยครับ Bank Transfer รูปเนี่ยนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะครับ ให้เราเลือกไปที่คำว่า Bank นะครับ เลือกคำว่า Bank นะครับ อ่าแล้วก็มาที่คำว่า local bank transfer นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าก็คือฝากถอนผ่านธนาคารโดยตรง ผมย้ำนะครับว่าฝากถอนผ่านธนาคารโดยตรง แล้วฝากทางไหนต้องถอนทางนั้นนะครับ อย่าไปฝากทางอื่นนะครับ ถ้าฝากทางเหรียญดิจิตอลเนี่ยท่านก็ต้องถอนเป็นเหรียญดิจิตอลนะครับผมให้ฝากตรงนี้นะครับเนี่ย bank transfer เนี่ย คลิกเข้ามานะครับ พอคลิกเข้ามาจะเด้งมาหน้านี้ ให้เลือกมาคำว่า bank นะครับ bank ตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำว่า local bank transfer นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาจะมาอยู่หน้านี้นะครับผม ทีนี้นะครับ ท่านที่จะฝากถอนเนี่ยต้องมีนะครับ internet banking นะครับ ซึ่ง internet banking เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันจะไม่เหมือน mobile banking นะครับ mobile banking เนี่ยมันชื่อตรงตัวอยู่แล้ว มันเป็นแอปในมือถือเป็น mobile banking นะครับ แต่ internet banking เนี่ยมันจะเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์ของธนาคารโดยตรงนะครับ ซึ่งก็จะสามารถฝากถอนโอนเติมจ่าย ซื้อของออนไลน์ไปยังต่างประเทศอะไรพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้เราจะเปิดบัญชี internet banking ยังไง ไม่ยากครับ ขอแค่เรามีบัญชีธนาคารนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างไทยพาณิชย์กสิกรหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นกสิกรนะครับก็สามารถ เข้าไปเปิด internet banking ออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ internet banking กสิกรนะครับ หรือถ้าจะให้ดีสะดวกสบายง่ายไม่ยุ่งยากก็ไปที่ธนาคารนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าอยากจะเปิด internet banking นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยุ่งยาก ทีนี้การฝากนะครับ จะสังเกตว่าเราจะฝากมาเป็นเงินบาทนะครับ เขาบอกว่าขั้นต่ำอยู่ที่การฝากอยู่ที่ สามร้อย ห้าสิบหก บาทนะครับ ก็คิดไป สามร้อยหกสิบ บาทแล้วกันนะครับ ฝากขั้นต่ำสามร้อยหกสิบ บาท ถอนขั้นต่ำก็คือ สามร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับผม ตรงนี้เขาก็จะแจ้งว่านะครับ หนึ่ง บาทเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองแปดศูนย์สามหนึ่ง ดอลลาร์นะครับอ่าก็คือเราฝากเป็นเงินบาทปุ๊บ อ่า ก็จะมีการทำการ exchange นะครับ มาเป็นเงินดอลลาร์เข้า balance ให้เรานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในการฝาก ในการสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการฝากนะครับ แต่คลิปการฝาก การถอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับการสมัครสมาชิกก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผมง่ายกว่าเดิมมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทาง Binary เนี่ยผมแจ้งก่อนว่าเขาไม่ได้ให้ยืนยันตัวตนนะครับ มันเลยสมัครง่าย แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ให้ยืนยันนะครับ เขาจะให้ยืนยันก็ต่อเมื่อบัญชีนั้นๆนะครับทำการซื้อขายหรือเทรดกับเขาเนี่ยไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วมีการฝากถอนนะครับ เขาถึงจะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าคุณต้องทำการยืนยันตัวตนก่อนนะครับ ผมประมาณนั้น ก็ ประมาณว่าเป็นการคัดกรองนะครับ หาลูกค้าที่เขาเข้ามาใช้งานจริงๆนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาใช้งานจริงๆ เขาถึงจะให้ยืนยันตัวตนกับเขานะครับ แต่ลูกค้าที่เข้ามาผ่านๆเขาจะไม่มีข้อความหรืออะไรเด้งให้ยืนยันตัวตนนะครับ การยืนยันตัวตนนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกนะครับ ทั้ง volume การฝากถอนที่เยอะขึ้นนะครับ การฝากถอนที่รวดเร็วขึ้นนะครับ การฝากถอนที่สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ยืนยันตัวตนนะครับ รอบแรกถอน รอบสองถอน รอบสามเนี่ยเขาอาจจะไม่ให้คุณถอนนะครับ เพราะว่าคุณต้องยืนยันตัวตนกับเขาก่อนนะครับ เพราะเขามองเล็งเห็นชัดเจนแล้วว่าคุณเข้ามาใช้งานกับแพลตฟอร์มเขาจริงๆนะครับ เขาเลยจะให้ยืนยันตัวตนก่อนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.